สวัสดีครับ ผมนายเอกรัถ เพชรรูจีรหัส077นะครับ วันนี้จะมาทำอาหารกับหลักการวิทยาศาสตร์นะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ประกอบอาหารนะครับ โดย มีทั้งอาหารคาวและอาหารหวานนะครับ โดยอาหารคาวเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ ส่วนของหวานนะครับ คือนี่เลยครับ เป็นเกี่ยวกับ น้ำตาลนะครับ ก็คือจะเป็นปฏิกิริยา caramelization แล้วก็เมลลาดนะครับ ซึ่งเราก็ได้ทำเป็นกล้วยหอมและแอปเปิลคาราเมลนะครับ เสิร์ฟพร้อมกับ crumble แล้วก็ไอศครีมวานิลานะครับ
อันนี้คือตัวเนื้อหมูครึ่งกิโลกับเสาวรส3ผลนะครับ ซึ่งเราก็หมักเดี๋ยวเราจะนำพลาสติก wrap ไป wrap แล้วก็เข้าตู้เย็นอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับ ถึง 1 วันเลยครับผม จะมาสรุปผลการทดลองของเรานะครับโดยเราจะเริ่มต้นกันที่อาหารคาวนะครับ ซึ่งเราเนี่ยได้กล่าวไปข้างต้นครับเราทดลองเกี่ยวกับโปรตีนนะครับ ก็เราได้ทำการหมักเป็นเวลา1คืนนะครับจากเสาวรส แล้วเราก็จะมาดูตัวอย่างทั้งลักษณะก่อนย่างแล้วก็หลังย่างนะครับ เราจะมีทั้งหมด4ตัวอย่างนะครับ ตัวที่1นะครับคือเนื้อหมูปกติเลยนะครับ ลักษณะจะเป็นสีแดงอมชมพูตอนสดนะครับ เพราะว่าก็เป็นตามสีเนื้อหมูปกติ เพราะตัวพอเรานำมาย่างนะครับเนื้อหมูเนี่ยปกติเลยเนี่ยก็เนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อสีขาวสุกแล้วเป็นสีขาวแล้วก็จะมีสีน้ำตาลเกรียมๆข้างนอกเล็กน้อยนะครับ เนื้อก็รสสัมผัสนะครับจืดแล้วก็เหนียวตามสภาพของเนื้อหมูนะครับซึ่งเราใช้สันคอหมูก็จะมีมันแทรกเล็กน้อย ส่วนตัวอย่างที่2นะครับจะเป็นเนื้อหมูที่เรานำไปหมักเสาวรสอย่างเดียวนะครับในเวลา1คืนโดยที่ยังไม่เครื่องปรุงนะครับโดยไม่ได้ใส่เครื่องปรุงนะครับตัวนี้เนี่ยเมื่อเรานำไปย่างเนี่ย ตอนสดเนี่ยสีจะซีดลงนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเกิดจากการทำปฏิกิริยากับเสาวรสนะครับเนื่องจากว่าเสาวรสเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีวิตามินแล้วก็กรดอ่อนนะครับซึ่งอาจจะทำให้เนื้อเนี่ยสุกได้ลักษณะเหมือนกับเวลากินกุ้งแช่น้ำปลาหรือว่ากุ้งดองนะครับที่มันจะสุกแบบเขาเรียกว่าสุกมะนาวและสุกน้ำปลาซึ่งความจริงมันยังไม่สุกนะครับแต่ว่ามันแค่เปลี่ยนลักษณะภายนอกให้เป็นอีกแบบนึงนะครับซึ่งมันก็จะสีขาวขุ่นขึ้นนะครับตามรูปเมื่อเทียบนะครับแล้วพอเรานำไปย่างเนี่ยตัวหมูที่หมักเสาวรสอย่างเดียวเนี่ย รสชาติเนี่ยจะจืดนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นของเสาวรสแล้วก็รสชาติเนี่ยจะเปรี้ยวอ่อนๆนะครับปลายๆส่วนสัมผัสเนี่ยก็จะนุ่มขึ้นเล็กน้อยถ้าไม่สังเกตเลยเนี่ยก็จะไม่แตกต่างเลยนะครับกับหมูปกตินะครับส่วนตัวนี้นะครับเวลาย่างเนี่ยก็จะมีสีน้ำตาลที่เข้มกว่าเนื้อหมูปกติเนื่องจากว่าเราได้หมักเสาวรสซึ่งเสาวรสที่มันติดลงไปในกระทะเนี่ยมันก็อาจจะมีความหวานน้ำตาลจากเสาวรสซึ่งมันก็ทำปฏิกิริยากับความร้อนนะครับ ซึ่งตัวอย่างต่อไปนะครับเป็นที่เราหมักเสาวรสไว้หนึ่งคืนแล้วก็ผสมเครื่องปรุงนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย เหมือนจะฉ่ำขึ้นแล้วก็นุ่มขึ้นเล็กน้อยกว่าตัวที่หมักเสาวรสอย่างเดียวนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยตอนสดเนี่ยก็ลักษณะคล้ายกันเลยครับก็ตอนสดเนี่ยลักษณะคล้ายกับตัวอย่างที่2นะครับก็คือสีซีดนะครับจากเนื้อหมูปกติ ส่วนตัวที่4นะครับตัวนี้เนี่ยผ่านการทดลองของเราก็คือนุ่มที่สุดนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใส่เสาวรสเลยนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่ เราหมักโดยที่เราใช้เครื่องปรุงนะครับรากผักชีกระเทียมแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะครับหมักเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็นำไปย่างในกระทะนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะนุ่มที่สุดแล้วก็
ดังนั้นนะครับ เราสามารถสรุปจากการทดลองได้ว่า ตัวกรดจากเสาวรสเนี่ยอาจจะมีค่าความ pH เนี่ยไม่เพียงพอที่จะทำให้หมูนุ่มได้นะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่ากรดจากเสาวรสเนี่ยจะสามารถทำให้อาหารทะเล หรือว่าเนื้อวัว หรือว่า โปรตีนต่างๆเนี่ยนุ่มได้ไหมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องลองทดลองกัน แล้วก็ หากเราต้องการลองทดลองกรดผลไม้กับการหมักหมูเนี่ยเรายังสามารถใช้กรดจากสับปะรดหรือว่ากรดจากโซเดียมคาร์บอเนตหรือว่าผงฟูและเบกกิ้งโซดาได้อีกนะครับ สำหรับวัตถุดิบที่เราใช้ทำของ crumble นะครับก็จะมีเนยน้ำตาลทรายแล้วก็แป้งเค้กนะครับซึ่งกลิ่นวานิลาเนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับเป็น option เสริมนะครับแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะครับแล้วก็บี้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 ให้เขาเนี่ยเป็นแป้งเข้ากันอย่างนี้หยาบๆนะครับแล้วก็อยากได้ละเอียดหรือว่าหยาบยังไงก็ตามใจชอบแล้วก็นำเข้าเตาอบนะครับหั่นกล้วยเติมเนยลงกระทะใส่กล้วยแล้วก็ตามด้วยน้ำตาล
ไงนะครับเริ่มที่ caramelization นะครับหรือว่าการที่เราทำคาราเมลนะครับเชื่อมกับกล้วยนะครับซึ่งเราเนี่ยได้แบ่งกล้วยที่เราลงไปเชื่อมกับคาราเมลเนี่ยเป็น3ระดับนะครับก็คือระดับแรกเนี่ยคือเราจะเห็นได้เลยว่ากล้วยเนี่ยจะสีอ่อนนะครับสีลักษณะคล้ายกล้วยนะครับแค่เกิดความมันวาวที่เชื่อมกับคาราเมลและเนยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเมื่อโดนอากาศแล้วเนี่ยก็จะนิ่มแล้วก็ไม่ได้เกิดการแข็งตัวนะครับไม่เปลี่ยนแปลงปฏิกิริยาครับส่วนตัวต่อไปเนี่ยที่เราจะเห็นได้ว่าสีเข้มขึ้นนะครับตัวนี้เนี่ยเมื่อโดนอากาศแล้วเนี่ยก็จะเกิดลักษณะที่เหนียวนะครับเนื่องจากว่าคาราเมลได้เกิดการเปลี่ยนสีและมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันของมันนะครับเมื่อโดนอากาศส่วนตัวสุดท้ายที่เข้มที่สุดที่เราทำนะครับของคาราเมลเคลือบกล้วยเนี่ยตัวนี้เนี่ยเมื่อโดนอากาศแล้วก็แข็งเย็นนะครับอยู่ในอุณหภูมิห้องเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะกรอบนะครับลักษณะเหมือนทอฟฟี่คาราเมลนะครับซึ่ง เราจะสรุปได้ว่าคาราเมลเนี่ยจะมีลักษณะแตกต่างกันครับขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราใช้ในการทำนะครับแล้วก็เมื่อสีที่มันแตกต่างกันไม่เพียงพอครับเมื่อคาราเมลที่สีต่างกันเนี่ยมาโดนอุณหภูมิห้องนะครับและเกิดการเย็นตัวเนี่ยลักษณะก็จะต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ละลายไปกับน้ำเลยหรือว่าเหนียวขึ้นหรือว่าแข็งตัวกรอบหรือว่าแข็งตัวเหนียวนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันของการนำไปใช้งานของแต่ละคาราเมลนะครับต่อไปเรามาดูกันที่ปฏิกิริยาเมลลาดนะครับที่เราได้ใช้ในการทำ crumble หรือว่า streusel นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าสีก่อนอบกับสีหลังอบเนี่ยจะต่างกันนะครับเพราะว่าปฏิกิริยาเมลลาดเนี่ยการเกิดจากการที่น้ำตาล reduce ที่เราใส่ลงไปในน้ำตาลทรายที่เราใส่ลงไปในตัว crumble เนี่ยมันคือน้ำตาล reduce นะครับทำปฏิกิริยากับหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นกรดอะมิโนหรือว่าอุณหภูมิของเตาอบแล้วก็อากาศนะครับจนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสีอาหารนะครับซึ่งตัวเมลลาดเนี่ยเราจะเห็นได้นะครับจากการที่เราปิ้งขนมปังอบขนมปังอบขนมเค้กอบเบเกอรี่หรือว่าจะเป็นการที่เราย่างเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ย่างเนื้อสัตว์นะครับอันนี้ก็คือปฏิกิริยาเมลลาดนะครับก็อันนี้นะครับก็จะเป็นทั้งหมดของของหวานที่เราทำนะครับ
นี่นะครับตัวของหวานที่เราทำออกมาสำเร็จเรียบร้อย